เข้าแบบไม่เบรกไปเลยนะฮะนี้ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างเขาก็ 5.8 วินาทีอะจริงหรือเปล่าขอลองหน่อยนะฮะ ใช้ได้นะ ความทันสมัยเนี่ยกินขาดอยู่แล้วแต่ว่าความหรูหราและสะดวกสบายผมว่ากินขาดยิ่งกว่าครับ สวัสดีครับผมข่านจาก Autoinfo Online นะครับวันนี้เรามาทดลองขับอีกหนึ่งรถไฟฟ้าหน้าใหม่แต่ว่ามีความไฮเทคทีเดียวนะครับนั่นคือ hyptec HT นะครับผมเขาเปลี่ยนชื่อจาก Hyper นะครับเป็น hyptech นะครับผมเป็นการผสมผสานกับคำว่า Hyper กับเทคโนโลยีนะครับเป็นแบรนด์ยี่ห้อใหม่นะครับผมอยู่ข้างผมเนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปเขาจะเป็นประตูแบบปีกนกนะครับผมเราจะมาลองกันว่าประตูปีกนกเขาจะมีความโดดเด่นและมีการใช้งานที่ปลอดภัยแค่ไหนนะครับนอกจากนี้เขามีรุ่นเริ่มต้นข้างๆผมนะครับก็คือรุ่นเริ่มต้นเขาจะเป็นประตูแบบธรรมดานะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนก็ตามเขาจะใช้เครื่องยนต์ที่มีมอเตอร์กำลังไฟฟ้าเท่ากันนะครับการขับขี่จะเป็นยังไงแล้วก็ความหรูหราแล้วก็ความทันสมัยของเขาจะทำได้ดีแค่ไหนเราจะมาลองกันในวันนี้ครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ hyptec HT นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเอกลักษณ์ของตัวท็อปคือเขาจะเป็นประตูปีกนกนะผมนอกจากประตูปีกนกแล้วเขาก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับนี่เสียงเพลงไหมครับแหมเสียงเพลงภาษาจีนเพราะเหลือเกินเข้ากับบรรยากาศตัวรถมากนะฮะเขาสามารถทำให้เสียงเพลงเนี่ยส่งออกสู่ภายนอกได้ในกรณีที่คุณจะตั้งแคมป์ภายนอกคุณก็สามารถมีเพลงฟังภายนอกได้เช่นกันเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจนะครับแล้วก็รูปทรงเขาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาออกแบบไฟหน้านะครับให้เหมือนอัญมณีเนี่ยมันจะมี ส่วนสะท้อนในระยะแบบเนี้ยสวยดีทีเดียวนะส่วนหน้าเขาเน้นความโค้งมนแล้วก็มีความสปอร์ตในตัวพอสมควรนะผมเรามาดูจุดเด่นเขาคือประตูปีกนกท้ายของเขาจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับผมประตูปีกนกเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถเปิดได้ระยะแรกเนี่ยความห่างสูงสุดที่ 34 เซนนะครับผมคือฟุตนิดๆหนึ่งนะฮะผมลองเปิดให้ดูปุ่มเปิดเขาอยู่ตรงนี้นะฮะนี้ลองกดดูนะฮะ ก็ระยะเริ่มต้นเขาจะไม่มากเท่าไหร่นะเขาจะแนบไปกับรถก่อนแล้วถึงจะกางออกทีหลังแล้วมีเซ็นเซอร์อยู่รอบประตูเลยไม่ต้องห่วงนะฮะเปิดได้สูงนี่ทีเดียวโอ้โห แต่จะบอกว่าประตูปีกนกแบบเนี้ยคุณจะเจอในซุปเปอร์คาร์เท่านั้นนะอันนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะเป็นแบบ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ราคาเหมาะสมแบบเนี้ยเอกลักษณ์แบบคุณเปิดแบบเนี้ยคนรอบคุณจะมองคุณเป็นสายตาเดียวอย่างแน่นอนนะประตูปีกนกเขาเนี่ยเป็นแบบมีเซ็นเซอร์รอบคันนะถ้าเกิดกรณีประตูเขาเปิดมาแล้วมี การตรวจจับว่ามีวัตถุทรงสูงหรือว่ารถยนต์เนี่ยเขาจะหยุดการเปิดนะครับผมหรือว่าความสูงเขารองรับได้สูงสุดที่ 2.2 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเอิญไปจอดในที่แคบประตูก็จะหยุดนะครับเขาจะไม่เปิดจนชนนะไม่ต้องห่วงนะครับผมเขามีเซ็นเซอร์ที่เรียกได้ว่ารอบคันเลยทีเดียวเป็นประตูปีกนกที่นอกจากได้ความเก๋ไก๋เท่แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่มั่นใจได้ครับผมแต่จอเสริมนิดนึงนะว่าประตูของเขาได้รับการ test ในการเปิดปิดเนี่ยจำนวน 50,000 ครั้งนะฮะเขา test มาอย่างดีว่าแข็งแรงแน่นอนแล้วโช้คนี้ ผมบอกได้เลยว่าโช้ค2อันเนี่ยดูหนาและแข็งแรงดีมากนะ 50,000 ครั้งเขาคำนวณแล้วว่าถ้าเราเปิดปิดไม่เกิน 8 ครั้งต่อวันเนี่ยอยู่ได้ 17 ปี โอ้โห 17 ปีหาร 365 นะฮะก็ถือว่าโอเค ใครจะเปิดมากน้อยกว่านั้นผมว่าเอาเป็นว่าใช้งานได้นานแล้วกันนะครับสำหรับประตูปีกนกของ hyptec HT เรามาดูภายในกันดีกว่านะครับผม ประตูของเขาเนี่ยจะปิดอัตโนมัติถ้าเราเหยียบเบรกนะครับ โอ้ ผมมาลองนั่งดูแล้วตอนนี้ผมไม่ได้นั่งเฉยๆนะมีระบบนวดที่เบาะหลังด้วยนะครับผมก็โอ้โหใช้ได้ทีเดียวนะครับว่าเบาะคู่หน้าเขาก็มีระบบนวดแล้วก็ระบบระบายอากาศให้แล้วก็มี ที่ชาร์จมือถือไร้สายนะครับการตกแต่งโดยรวมเนี่ยมีความมินิมอลสไตล์รถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับผมหน้าจอนี่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับความละเอียดเขาในระดับ 2K นะครับ 2,000 กว่านะครับถือว่าไม่ได้เป็นแค่ Full HD นะคือหลายยี่ห้อจะเป็น Full HD แต่คันนี้เขาละเอียดและชัดกว่านั้นนะครับผมการใช้งานนี่มีมากมายนะสามารถเลือกเฉดสีได้ตามใจชอบนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับการใช้งานเนี่ยเขาจะแบบลูกกลิ้งนะครับผมก็ถือว่าหลากหลายดีนะครับผมแล้วก็มีคันเกียร์เขาว่านี่คือคันเกียร์ที่น่าจะสะดวกที่สุดนะครับผมคือเป็นคันเกียร์อยู่ที่ด้านข้างผู้ขับนะครับแล้วก็มีลักษณะจอด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับความกว้างขวางเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีมากนะผมสูง 170 เนี่ยประมาณ 2 กำปั้นกว่าๆเรียกว่าพื้นที่เนี่ยน่าจะนั่งได้สบายดีมากนะครับผมสมเป็น crossover ระดับหรูขนาดใหญ่นะการตกแต่งเนี่ยผมอยากจะเสริมว่า นี่ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนธรรมดานะที่เป็นระดับพรีเมียมจริงๆนะครับผมการตกแต่งการเย็บอะไรต่างๆเพราะการเย็บเนี่ยเขาเย็บด้วยมือจริงๆนะฮะถือว่ามีความละเอียดดีมากนะเขาใช้ชุดหนังแบบ Nappa นะหัวหาไม่ได้ง่ายๆนะครับอยู่ในรถยนต์หรูราคาหลายล้านบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็การตัดเย็บเนี่ยทำอย่างดีนะผมแล้วก็ข้างบนเป็นแบบ Alcantara นะครับโอ้โหเพดานนี้ปกติการใช้วัสดุระดับพรีเมียมเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ลำโพงมีทั้งหมด 22 ตัวแล้วก็ระบบเสียงของ Dolby Atmos ครับถือว่านี่นะครับความพรีเมียมขนาดแท้จากรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับการใช้งานของเขานี่จะอยู่บนหน้าจอทั้งหมดนะครับเพราะช่วงแรกอาจจะต้องทำความคุ้นเคยนิดนึงแต่ว่าถ้าท่านเคยชินแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการใช้งานก็จะสะดวกสบายดีมากนะครับเขามีการเชื่อมต่อต่างแอปพลิเคชันแล้วก็ Navigator นะครับเขาจะใช้ของระบบ HERE นะครับเป็นระบบที่ติดมากับตัวรถนะครับก็ถือว่ามีความละเอียดแสดงผลได้ 3 มิติ และมีข้อมูลการจราจรแรงต่างแล้วก็สภาพอากาศก็แสดงผลได้และยังสามารถแสดงผลของสถานีชาร์จไฟฟ้าได้ด้วยว่าสถานีไหนอยู่ใกล้สุดท่านขับได้ไกลใกล้ไกลอีกเท่าไหร่เขาบอกได้หมดเพราะฉะนั้นผมว่าครอบคลุมยิ่งกว่า Google Map ด้วยซ้ำนะครับขอเสริมนิดนึงเรื่องระบบเชื่อมต่อเช่น Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขาเชื่อมต่อแบบมีสายเท่านั้นแต่ว่าระบบเชื่อมต่อเป็นไร้สายจะทำการอัปเดต OTA ในเร็วๆนี้ครับผม มาลองนั่งด้านหลังของรถคันนี้บ้างนะครับการปิดประตูถ้าอยู่ข้างในนะก็กดตรงนี้นะครับผม อ๋อเนี่ย โอ้โห เก๋ไก๋จริงๆฮะระบบ ประตูแบบปีกนกเนี่ยนะฮะโอ้ก็ถือว่า เยี่ยมมากฮะแนบเนียนดีนะเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับผม ในแง่ของความสบายนะครับเขาบอกว่าเบาะหลังเนี่ยสามารถเอนได้สูงสุดที่ 143 องศาผมจะเอนให้ดูนะฮะการเอนอาจจะเป็นแบบไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่าก็สะดวกดีนะครับ 143 องศาโอ้ใช้ได้นะคือเนี่ยผมจะเรียกว่านอนดูวิวนอนท้องฟ้านอนดูดาวได้สบายเลยนะครับผมเขาบอกว่า 113 องศาผมขึ้นมานิดหนึ่งฮะ113 องศาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นองศาทองก็ว่าได้คือองศาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความสะดวกสบายนี่นะครับแต่ท่านจะได้ความสะดวกสบายอย่างแน่นอนแม้นั่งอยู่ในเบาะหลังนะครับผมแล้วก็เขายังมีโต๊ะใช้งานอยู่ด้วยนะครับสำหรับฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเน้นที่ความสบายในการโดยสารนะครับตัวนี้แทนที่จะเป็นโต๊ะเขาจะเป็นที่รองเท้าแทนนะครับผมรองเท้าไหมแล้วก็นี่จะมีปุ่มปรับตำแหน่งของเบาะนะครับ ด้านข้างนะครับผมนี่ คือผู้นั่งข้างหน้าจะต้องเสียสละเล็กน้อยนะแล้วก็ โอเคเนี่ยฮะลองนั่งให้ดูนะฮะ เนี่ยคุณก็มีที่วางเท้าอะไรได้นะก็ต้องมีความสะดวกสบายดีทีเดียวแล้วก็เอนได้สูงสุดแบบนี้เรียกได้ว่าความทันสมัยเนี่ยกินขาดอยู่แล้วแต่ว่าความหรูหราและสะดวกสบายผมว่ากินขาดยิ่งกว่าครับสำหรับ HYPTEC HT ครับ เรามาดูที่ประโยชน์ใช้สอยของรถคันนี้กันนะครับเขาเป็น crossover นี้ก็ว่าแน่นอนว่าพื้นที่ส่วนท้ายเขาจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ยเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยแม้จะมีอุปกรณ์ที่เขาวางมาให้ก็มีพื้นที่ข้างหน้าอีกเยอะนะครับได้ขนาดไหนมาลองดูกันนะฮะ ถุงกอล์ฟนะครับผมว่าเอ๊ะบางคนชอบตีกอล์ฟใช่ไหมว่าจะไว้ได้หรือเปล่าผมวางตามแนวขวางเลยนะไม่หลบเลยนะ เนี่ย โอ้โห ได้พอดีนะฮะเนี่ยสมมติอันนี้คุณอาจจะวางกระเป๋าอะไรก็ได้แล้วว่าคุณก็จะมีพื้นที่เหลือสำหรับการวางถุงกอล์ฟอีกนะครับผมแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายเนี่ยดีมากเขาบอกว่าเขาออกแบบระบบรองรับด้านหลังให้แบบว่ามีพื้นที่เนี่ยไม่กินเนื้อที่ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสเปซในส่วนท้ายเนี่ยเต็มที่เลยทีเดียวแล้วก็มีที่เสียบปลั๊กอะไรต่างๆสำหรับการจ่ายไฟออกสู่ภายนอกก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องอรรถประโยชน์เนี่ยผมว่าแม้ เสาตัวนี้อาจจะมีความลาดเทเล็กน้อยตามรูปทรงสไตล์สปอร์ตของตัวรถแต่ผมก็เชื่อว่าแค่นี้เนี่ยพื้นที่โดยรวมก็รองรับการใช้งานได้สบายแล้วครับสำหรับ HYPTEC HT ครับ สำหรับหนึ่งฟังก์ชันที่เขาติดตั้งเข้ามานะครับนั่นคือระบบ V2L นะครับ Vehicle to Load นะครับสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 3,300 วัตต์นะครับถือว่าโอ้สูงดีทีเดียวครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยถือว่าใช้งานได้สบายแน่นอนเพราะฉะนั้นใครใช้งานรถคันนี้สำหรับการไปแคมปิ้งเนี่ยถือว่ารองรับได้ดีมากครับ ด้วยความเป็นรถไฟฟ้านะครับก็จะมีที่เก็บของด้านหน้าโดยที่ฝากระโปรงหน้านะครับผมก็ถือว่าที่เก็บของเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะเก็บของได้เยอะพอสมควรนะก็โอเคนะครับสำหรับไว้ของเสริมก็ได้นะครับว่ามีพื้นที่มากกว่าเดิมนะครับทุนแบตเตอรี่แบบทั่วไป 12 โวลต์อยู่ข้างหลังนั้นอยู่ในฝาตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่เป็นที่เติมน้ำปัดกระจกถือว่าการใช้งานทั่วไปรถคันนี้ก็รองรับได้ดีครับด้านหน้านี่ครับ อ๋อเป็นที่
ลองขา
รองขาตรงนั้น
ใช่
ผ่อนคลายแผ่นหลัง
ปรับได้3ระดับครับ
ผมนวดจริงจังเลยนะเนี่ย กลิ่นน้ำหอมมี3แบบนะหญ้าฤดูใบไม้ผลิสีเขียว
เลือกความสว่างได้
อะไรอ๋อโอเค
และพอทุกอย่างก็จะปิดให้เราพักผ่อนได้สบายที่สุด
อ๋อนี่ผม เห็นว่าผมไม่ทำอะไรเลยนะมันเอนเอาเองนะฮะเนี่ยโหแปลว่ารถเขาจัดให้นะฮะ
เลื่อนลงมา
โอเค
ฟังเสียงลมใช่
การขึ้นโดยรวมตอนนี้ระบบเสียงตรงนี้ ได้ครับก็เป็นการแสดงประสิทธิภาพว่ารถคันนี้นอกจากมีความไฮเทคก็มีการแบบความสุขสบายความเงียบอะไรต่างๆแล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยผ่อนคลายก็ได้หรือว่าจะใช้ระบบเสียงออกสู่ภายนอกก็ได้เช่นกันถือว่าหลากหลายดีมากนะครับไม่ได้มีแค่ความหรูอย่างเดียวหรือว่าเป็นรถยนต์ที่ไม่ควรพลาดทีเดียวครับสำหรับ
ใช่
hyptec HT ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน section ของการทดลองขับสั้นๆนะครับแต่ว่ารถคันนี้เขาจะตอบสนองยังไงครับผมเริ่มที่โหมดขับขี่แบบสบายก่อนนะครับคือเน้นความนุ่มนวลของการตอบสนองตัวรถโดยรวมนะครับผมเขายังมีโหมดอื่นๆอีกนะครับนี่คือโหมด นี่โหมดออกกำลังกายผมเชื่อว่าน่าจะมาจากคำว่าสปอร์ตนะโอเคโหมดสปอร์ตแล้วกันนะแล้วก็โหมด character สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้ขับนะผมแล้วก็มีโหมดประหยัดด้วยนะครับผมผมขอเท้าความถึงกำลังสูงสุดของมอเตอร์เขานะครับเขามีกำลังสูงสุดอยู่ที่340 แรงม้านะครับผมอัตราเร่ง0 ถึง 100เขาอยู่ที่ 5.8 วินาทีอ่ะจริงหรือเปล่าขอลองหน่อยนะฮะ ใช้ได้นะโอเคโอเคเชื่อแล้วว่าอัตราเร่งประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าพละกำลังขับเคลื่อนล้อหลังนะผมเขาไม่มีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่ถือว่าการส่งกำลังถือว่าทันใจดีมากครับ ก่อนอื่นผมขอมาลองคร่าวๆสำหรับการเข้าโค้งดูนะฮะเข้าแบบไม่เบรกไปเลยนะฮะนี้ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างเขาก็ มีความนุ่มหนึบดีนะฮะแม้เป็นตัวถังที่เรียกว่าเป็นระดับ CSUV ก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้ปรับแต่งให้มีความนุ่มนวลจนเกินไปนะฮะเขาก็ผสมผสานได้ดีนะผมชอบนะฮะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในโหมดสบายหรือว่าโหมด comfort ก็ถือว่าพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังนิ่งดีนะครับผมในการใช้งานทั่วไปผมจะลองมาเปลี่ยนเป็นโหมดออกกำลังกายหรือโหมดสปอร์ตดูนะฮะนี้ โหมดสปอร์ตนี้ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็การตอบสนองคันเร่งเนี่ยก็จะมีความ sensitive มากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยผมลองกดคร่าวๆนะถ้าเรากดเนี่ยเรียกได้ว่า เนี่ยแป๊บเดียวไป100 กว่านะลองคร่าวๆก่อนนี้เรามาลองขับสั้นๆก่อนนะยังไม่ใช้ความเร็วมากเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาก็มีความหนึบแล้วก็มีความหนักแน่นมากขึ้นนะครับก็ได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นพอสมควร แล้วก็สิ่งที่ผมอยากเสริมเข้ามาก็ในเรื่องของทัศนวิสัยนะครับผมสังเกตว่ากระจกด้านหน้าเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ดีมากนะครับทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยผมว่าทำได้น่าพอใจเป็นจุดเด่นของรถยนต์สไตล์ crossover จริงๆนะครับผมแต่มีจุดสังเกตอยู่บ้างคือทัศนวิสัยด้านหลังจากผู้ขับเนี่ยถ้ามองกระจกหลังเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามุมมองเนี่ยค่อนข้างแคบไปนิดหนึ่งนะเนื่องจากที่กระจกบานท้ายของเขามีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้อง ทำใจนิดหนึ่งนะครับผม เรามาลองขับผ่านคอสะพานกันดูนะครับนี้ โอ้ยหนึบดีนะฮะคือผมรู้สึกแบบว่ารถมันแบบโคลงไปโคลงมาเลยคือลงสะพานวุบนี่แบบแน่นดีเนี่ยนะผมว่าการปรับแต่งโดยรวมนี่ถือว่าเขาทำได้ดีทีเดียวนะครับในการขับทางไกลเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสามารถใช้ความเร็วได้อย่างมั่นคงนะครับผมแล้วก็การใช้งานตัวมือเนี่ยการขับขี่ต่างๆผมว่าน่าจะเหมาะกับโหมดสบายมากกว่านะครับก็ยังมีโหมดอื่นก็คือโหมด character สามารถปรับแต่งหัวข้อต่างได้ตามความต้องการของผู้ขับนะครับผมแล้วก็ยังมีโหมดประหยัดขอลองโหมดประหยัดหน่อยนะฮะ โหมดประหยัดเนี่ยคือเขาจะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าเบรก generative นะครับเขาจะใช้แบบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาผมยกคันเร่งเนี่ย มันจะมีแรงหน่วงค่อนข้างชัดเจนเพื่อจะได้ไฟฟ้ากลับมาใช้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากได้ไฟฟ้ามาใช้ก็ใช้โหมดนี้ได้โหมดประหยัดแต่ว่าคุณอาจจะลดทอนความไหลลื่นของการขับขี่ไปบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้การนั่งที่สบายสำหรับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยผมแนะนำที่โหมดสบายแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นการมาเสร็จสิ้นการทดลองขับสั้นๆนะครับใน section นี้ผมขอเสริมว่าระบบ ADAS หรือระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยเขาก็ติดตั้งมาให้เต็มพิกัดนะครับทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับก็ถือว่าเป็นออปชันที่ดีมากๆสำหรับ hyptec HT ครับ โอเคฮะวันนี้ก็เป็นการมาลอง hyptec HT นะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ในระดับ C-SUV ซึ่งน่าสนใจมากนะครับแน่นอนครับจุดเด่นของเขาคือประตูของเขานะครับ ประตูเปิดแบบปีกนกนี้แหมช่วยให้นึกถึงรถสปอร์ตขนาดแท้เลยนะครับเนี่ยโอ้เปิดกว้างมาแบบนี้ โดดเด่นไม่มีใครเหมือนนะฮะโอเคนะฮะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่เรียกได้ว่าทำให้ความจำเจเนี่ยไม่มีแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับนอกจากความหรูหราและความไม่เหมือนใครแล้วเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับแบตเตอรี่ที่มีระยะทางวิ่งได้ไกลมากนะครับผมแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ผมเชื่อได้ว่าน่าจะทันใจนะครับอัตราเร่ง0-100เขาอยู่ที่ 5.8 วินาทีนะครับผมนี้การขับขี่โดยรวมจะได้เห็นแล้วนะว่าเขามีความหรูหราแล้วก็มีความนุ่มนวลและความหนึบแน่นที่สมดุลดีมากนะครับแม้เป็นการขับในระยะทางสั้นๆก็ตามนะผมอยากบอกได้เลยว่านี่คือรถไฟฟ้าสไตล์ C-SUV ที่ครบเครื่องมากที่สุดคันหนึ่งนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1 ล้านปลายๆชนิดผมเชื่อว่านี่แหละครับเทียบกับความครบเครื่องของเขาแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับสำหรับ hyptec HT ครับและนี่ก็เป็นการมารีวิวคร่าวๆของ Autoinfo Online นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระและคลิปที่สนุกสนานจากทางเราวันนี้ผมข่านจาก Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ